สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว หนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค สวนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตราหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ หรือพระครูนิวิตปุญญกร ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศวัดสะทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับ มีด้วยกันมากมายหลายชนิดนะครับ ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ แต่เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับ เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆนะครับ ซึ่งในยุคนี้นี่ถือว่าไม่ไม่ไม่เป็นสองรองใครนะครับ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั้นเองนะครับ หลวงพ่อพัฒน์นะครับเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ ปัจจุบันนะครับอายุ หนึ่งร้อย ปีนะครับ และล่าสุดนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ ลูกศิษย์ลูกหานะครับต่างก็ ปลื้มปิติกันนะครับ ในเมื่อหลวงพ่อนะครับได้ นะครับได้รับการแต่งตั้งนะครับ ซึ่งได้รับการแต่งตั้งนะครับจากในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ นี่เลยนะครับเพื่อนๆลองเข้าไปดูที่ นะครับเข้าไปดูที่ นะครับที่ Facebook Fanpage นะครับ นี่นะครับ ก็จะอ่านยากกันนิดนึงนะครับยังไม่คุ้นปากนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวกลัวจะผิดนะครับเพื่อนๆลองเข้าไปนะครับ ติดตามในที่ Facebook Fanpage นะครับเพื่อนๆนะครับนอกจากจะมีวัตถุมงคลนะครับให้เพื่อนๆได้ นะครับทำการเช่าหา นะครับ ผมทั้งมีแอดมินรอตอบคำถามนะครับทำการซื้อขายโอนเงินส่ง สลิปนะครับ แล้วก็นะครับ เช็คหมายเลขพัสดุได้นะครับ แล้วก็มีข้อมูลต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับเพื่อนๆนะครับให้เพื่อนๆได้ศึกษาร่วมกันนะครับ ซึ่ง นะครับ ข้อมูลต่างๆนี่ถือว่าแน่นนะครับใครที่นะครับ สนใจนะครับอยากจะศึกษาอยากจะลอง นะครับศึกษาดูว่านะครับมีดหมอนี่มีความเป็นมายังไงแล้วก็รุ่นไหนน่าสะสมนะครับลองไปดูนะครับ ทางเพจของเรานี่ นะครับลงข้อมูล ให้เยอะแยะมากมายนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับเราก็จะมีนะครับมีดสวยๆนะครับ มาให้เพื่อนๆนะครับได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับรวมทั้งมีวัตถุมงคล นะครับแบ่งปันให้กับ เพื่อนๆด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปดนะครับแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ ซึ่งแอดมินก็มีงานประจำเยอะนะครับถ้าโทรมาบางทีแอดมินอาจจะไม่ได้รับนะครับถ้าเกิดเป็นวันหยุดนี่แอดมินจะ สามารถรับโทรศัพท์ได้ทั้งวันนะครับแล้วก็ ใครที่แอดไลน์มาก็นะครับก็จะได้พูดคุยกันนะครับ หรือถ้าอยากจะรวดเร็วทันใจนะครับก็เข้าไปที่ Facebook Fanpage นะครับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึง นะครับ มีดที่เป็นด้ามกระดูกแล้วก็ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ซึ่งนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ก็คือเจ็ดนิ้วนะครับ นะครับเจ็ดนิ้วต้นปีหกสามนะครับด้ามกระดูกฝักไม้นะครับเพื่อนๆนะครับก็มีหลายลายนะครับ อย่างเล่มนี้ก็เป็นลายน่องสิงนะครับเพื่อนๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็นลายหน้าเกี้ยวนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่างธนัชชัยนะครับช่างตีมีดพยุหะนะครับ มือหนึ่งนะครับ ซึ่งดูจาก ลวดลายแล้วก็จะรู้ว่าสวยงามมากนะครับแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของวัดห้วยด้วนนะครับเพื่อนๆนะครับ มีดลายต่อของช่างธนัชชัยหรือแล้วก็ช่างยิ่งอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นมีดที่มีราคานะครับ นะครับ นี่ก็ลายหายากนะครับ สีมาเต็มใบนะครับโคตรนะนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับ เสมาครึ่งใบนะครับเพื่อนๆนะครับหายากนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นนะครับด้ามไม้ฝักไม้นะครับลายหน้าเกี้ยวนะครับ แต่เล่มนี้ไม่ใช่ต้นปีหกสามนะครับเป็นหกหนึ่ง นะครับ ก็คือค่านิยมการเล่นหานะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเป็นด้ามไม้ฝักไม้แบบนี้นี่ถ้าเกิดเป็น ถ้าเป็นปีเดียวกันนะครับอย่างสมมติว่าเป็นปีต้นปีหกสามด้วยกันนะครับด้ามไม้ฝักไม้นี่ถ้าเจ็ดนิ้วก็จะราคา นะครับ หย่อนกว่านะครับ ด้ามกระดูกฝักไม้นะครับ สากลนี่นิยมเล่นหาเขาเรียกเรียกกันด้ามขาวๆนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น ด้ามกระดูกฝักกระดูกนี่ อันนี้ก็จะยิ่งแพงขึ้นไปอีกนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับก็จะนิยมกว่าด้ามไม้ฝักไม้นะครับแต่ส่วนตัวแอดมินนะครับ อันนี้ส่วนตัวแอดมินนะนะครับแล้วก็หลายๆท่านก็ ชอบด้ามไม้ฝักไม้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสากลส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะชอบโชว์กัน ด้ามกระดูกฝักไม้แบบนี้นะครับ ซึ่งที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นต้นปีหกสามนะครับ นะครับหายากแล้วครับโค้ดนิยมนะครับ นะครับ โค้ดนิยมเป็นแบบไหนนะครับก็คือเป็นโค้ดต้นปีหกสามนะครับเป็นโค้ดที่น่าเล่น ที่สุดนะครับ ใครที่อยากจะได้เอาไว้เป็น นะครับเป็นองค์ครูประมาณนั้นนะครับเอาไว้ส่องไว้ศึกษานี่ก็นี่เลยนะครับต้นปีหกสาม นะครับ มีดวาระส่วนใหญ่ก็จะต่อโค้ดเดียวกันแบบนี้นะครับ วาระของวัดนะครับ ทำให้ตอนนี้นะครับมีดต้นปีหกสามนี่ลงไปนะครับต้นปีหกสามไปจนถึง นะครับปีหกสิบนี่เป็นมีดที่เป็น มีดที่คลาสสิกหายากแล้วนะครับเพื่อนๆราคาสูงแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้มีดปีหกสี่ก็ออกมาด้วยนะครับทำให้มีดปีหกสามกลายเป็นของหายากนะครับแล้วถ้าเป็นเจ็ดนิ้วแบบนี้นะครับที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี้เป็นเจ็ดนิ้วนะครับ นะครับลายเสมาเต็มใบเอเสมาครึ่งใบแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับเสมาครึ่งใบ นะครับ เสมาเต็มใบ แล้วยังมีโค้ดนะแบบนี้นี่หายากเลยนะครับ ที่เห็นอยู่ที่เป็นเจ็ดนิ้วด้ามกระดูกฝักไม้ต้นปีหกสามทั้งสิ้นนะครับเพื่อนๆนะครับยกเว้นเล่มนี้นะครับเป็นเจ็ดนิ้ว นะครับปีหกหนึ่งนะครับซึ่งใครที่ชอบความคลาสสิกนะครับลายตอกสวยๆอ่อนช้อยซึ่งปีหกหนึ่งนี้เงียบนะครับวัดยังไม่โด่งดัง นะครับ หลวงพ่อนะครับควบคุมการบรรจุมวลสารเองนะครับก็คือมีดปีหกหนึ่งนั่นเองนะครับ แล้วใครที่ชอบนะครับ ไม้ศาลาหลังเก่าจริงๆนะครับนี่คือเก่าได้อายุจริงๆนะครับ มีดเล่มนี้นี่เจ้าของเช่ามาแล้วแทบจะไม่ได้จับเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ แทบจะไม่ได้เอาไปใช้งานอะไรเลยนะครับดูสังเกตดูที่นี่เลยครับเหมือนใหม่มากนะครับแต่ดูจากไม้นะครับเก่า นะครับแล้วก็โค้ดพัดเก้าเจ็ดชัดเจนนะครับเล่มนี้นะครับ ซึ่งก็นะครับปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่ท่านหนึ่ง โดยที่ผมยังไม่ได้ลงรูปอะไรเลยนะครับเขาไม่เคยเห็นมีดเลยนะครับ ก็คือโทรคุยกันนะครับเขาบอกเขาขาดเจ็ดนิ้วนะครับก็เลยนำเสนอไปในราคาแบ่งปันนะครับเพื่อนๆนะครับก็ปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับดังนั้นเจ็ดนิ้วหกหนึ่งเล่มนี้นะครับ นะครับ ไม่ต้องถามนะครับเพื่อนๆนะครับแต่นะครับถ้าอยากได้หกหนึ่ง นะครับหกหนึ่งนะครับชอบความคลาสสิกนะครับ มวลสาร หลวงพ่อควบคุมการบรรจุมวลสารเองนะครับ ผสมมวลสารยังไงอะไรยังไงนี่ถือว่าตรงตามตำราเป๊ะๆนะครับก็จะเป็นพวกประมาณปีหกศูนย์หกหนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อน นะครับเล่มนี้ก็คือปีหกหนึ่งครับมี สองเล่มเจ้าของเดียวกันนะครับเก็บดีมากนะครับดูจาก นะครับดูจากแหมจากอะไรพวกนี้นะครับ นี่นะครับเขาเก็บดีมากนะครับแล้วไม้นะครับเพื่อนๆดูดีๆนะครับไม่ไม่รู้ว่าจะเห็นไหม เป็นไม้กระพี้เขาควายนะครับซึ่งเป็นไม้ ไม้ราคาแพงอันดับที่สามของประเทศไทยนะครับ เนื่องจากไม้กระพี้เขาควายนี่เป็นไม้ที่มีลายสวยงามนะครับ นะครับเขานิยมเอาไปทำเป็นเฟอร์นิเจอร์เนี่ยดูดูดูเล่มนี้เนี่ยชัดเลยเพื่อนนะครับ นะครับเพื่อนๆดูนะครับเล่มนี้ชัดเลยนะครับ นี่นะครับเป็นไม้กระพี้เขาควายนะครับ ถ้าเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์นี่นะครับ จะสวยงามมากนะครับเป็นไม้หายากราคาแพงนะครับ อันดับสามนะครับ นี่เลยนะครับไม้กระพี้เขาควายทั้งคู่ทั้งสองเล่มนะครับเพื่อนๆแล้วเป็นมีดที่เก็บจริงๆนะครับ แทบจะไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับแต่ก็ยังโชคดีนะครับที่ไม่ขึ้นสนิมนะครับเพื่อนๆนะครับ แน่นนะครับทั้งคู่นะครับ ใครที่สนใจนะครับของดีปีลึกนะครับผมแนะนำเลยนะครับอันนี้ยังว่างนะครับเพราะว่าผมยังไม่เคยบอกใครเลยนะครับ อ่าแต่เล่มนี้นี่จังหวะที่พี่ นะครับที่เช่าของไปเยอะนะครับเขาทักมาพอดีนะครับผมก็เลยบอกว่ามีเจ็ดนิ้วพอดีพี่เขาก็เลยปิดไว้ก่อนเลยนะครับ นะครับพี่ท่านนี้นี่โอนทีนะครับ ครึ่งแสนนะครับ โอนทีห้าหมื่นหกหมื่นนะครับโอนแบบนั้นเลยนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวก็เตรียมแยกไว้ให้แล้วนะครับพี่นะครับไม่ต้องกลัวนะครับเล่มนี้ของพี่นี่สวยงามมากนะครับพี่นะครับหรือพี่จะเอาห้านิ้วไปอีกเล่มนะครับพี่ก็รีบทักผมมานะครับเพราะคลิปนี้ลงแล้วนี่ไม่น่าจะเหลือ นะครับผม นะครับ นะครับใครที่มองหาอยู่นะครับตอนนี้ยังใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับเป็นลายน่องสิงนะครับอย่าไปเลือกลายนะครับว่าต้องเป็นลายโน่นลายนี่นะครับ อย่างเอาแค่เอาแค่สวยแท้แล้วฝักแน่นๆนี่แบบนี้นี่นะครับ แนะนำนะครับหรือ นะครับต้นปีหกสามซึ่งหายากต่อไปนี่นะครับเพราะว่าไอ้น้องที่ ผมให้หามีดนี่เขา พื้นที่นี่เขาบอกเลยมาครับพี่หายากมากแล้วครับตอนนี้นะครับดังนั้นเห็นผมมีเยอะๆนี่ไม่ได้หมายความว่า ผมมีเยอะนะครับ นะครับอาจจะทะลักเข้ามาแค่ชุดนี้เท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะครับหลังจากหมดชุดนี้แล้วผมก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนนะครับแล้วราคา นะครับราคาที่ผมยอมเก็บเพราะว่าน้องคนนี้แบ่งมาให้ในราคาที่ นะครับเบาๆดังนั้น มีชุดนี้ผมก็แบ่งให้เพื่อนๆในราคาเบาๆนะครับแบบโบกบางๆนะครับหมดชุดนี้แล้วผมไม่รับประกันว่าจะราคาเท่าไหร่นะครับเจ็ดนิ้วนะครับเคยขายกันนะครับด้ามไม้ฝักไม้นิ้วละพันเจ็ดนิ้วก็ เจ็ดพัน ดังนั้นด้ามกระดูกย่อมจะแพงกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้นะครับผมได้มาในราคาไม่แพงนะครับ นะครับผมบอกเลยว่าเพื่อนๆนะครับราคาถูกกว่าเป็นครึ่งนะครับใครที่สนใจรีบทักมานะครับผมจะถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้ดูนะครับใครสนใจเล่มไหนทักมาได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่านี่คือเป็นแนวทางในการ ศึกษาและก็สะสมนะครับก็คือด้ามกระดูกฝักไม้จะมีค่านิยมที่แพงกว่าด้ามไม้ฝักไม้นะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเป็นด้ามกระดูกฝักกระดูกนี่ยิ่งแพงนะครับแต่ยังไม่เคยเห็นในเจ็ดนิ้วนะครับผมยังไม่เคยเห็นในเจ็ดนิ้วนะครับอ่าส่วน เจ็ดนิ้วปีหกหนึ่งที่ผมบอกว่าพิเศษยังไงเล่มนี้เป็นเล่มที่สองที่ผมได้จับเท่านั้นนะครับเพื่อนๆหายากครับ หายากครับแล้วผมก็เปิดให้พี่ ท่านนั้นไปนะครับเพราะว่าซื้อของผมเยอะผมก็เปิดให้แบบบุกบางๆจริงๆนะครับเพราะผมก็ได้มาไม่แพงนะครับได้มาในราคาหลุดนั่นเองนะครับและไม่ต้องกลัวนะครับ มีดทางร้านนี่ยังมีอีกเยอะนะครับไม่ใช่มีแค่นี้นะครับเพื่อนๆผมไม่ได้เอามาวางนะครับ แล้วก็รับประกันแท้ตลอดชีพทุกเล่มนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับใครที่มองหาอยู่นะครับทักไลน์เข้ามานะครับศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปดนะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับถ้าโทรแล้วอาจจะไม่สะดวกรับนะครับเพื่อนๆเพราะว่าแอดมินนะครับมีงานหลายอย่างนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากไปด้วยนะครับ Facebook Fanpage นะครับ ซึ่งเข้าไป ร่วมอนุโมทนาสาธุด้วยกันนะครับหลวงพ่อท่านได้นี่เลยนะครับได้เป็น พระราชมงคลวัชราจารย์นะครับได้ นะครับ สมณศักดิ์นะครับพระราชทานโดยในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับเพื่อนๆนะครับเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับใครที่ยังไม่รู้นะครับส่วนแต่ก็น่าจะ น่าจะรู้นะครับเพราะว่าหลายๆกลุ่มหลายๆเฟซหลายๆที่นี่เขา นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่โด่งดังนะครับแล้ว วัตถุมงคลของหลวงพ่อยังไปได้อีกไกลนะครับ ผมก็นะครับจะแนะนำอย่างเหรียญนี่ใคร ก็รู้ว่าอย่างปีหกสามนี่ออกมาเป็นพันๆรุ่นนะเพื่อนๆนะครับ นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ แล้วก็อยากจะรู้ข้อมูลว่ารุ่นไหนน่าเก็บนี่นะครับทักมาถามได้นะครับเพื่อนๆนะครับผมยินดีที่จะแนะนำนะครับ แนะนำให้นะครับเพราะว่ามีเยอะนะครับควรจะเล่นแบบหลักๆนะครับหรือของดีปีลึกนี่หลวงพ่อนี่ท่านสร้างไว้เยอะนะครับที่ ลูกศิษย์ลูกหารุ่นเก่าๆนี่เขาเห็นเขาเก็บกันนะครับเพื่อนๆนะครับก็เล่นตาม ลูกศิษย์ลูกหารุ่นเก่าๆดีกว่านะครับอย่าไปเอาตามกระแสปั่นนะครับเพื่อนๆ ปั่นแล้วนะครับมือที่ หนึ่งที่สองก็สบายนะครับมือสุดท้ายจะตายนะครับเพราะว่า ได้มาในราคาแพงแล้วก็ออกไม่ได้นะครับอย่าไปเชื่อคำโฆษณาใดๆทั้งสิ้นนะครับเกี่ยวกับ เกี่ยวกับแนวทางนะครับว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะครับอย่างผมผมแนะนำนะครับเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับให้เพื่อนๆได้ตัดสินใจเองนะครับ นะครับ บางทีเช่าร้อยอาจจะขายได้เป็น หลายหมื่นก็ได้นะครับอนาคตนะครับ แต่เล่นของพวกนี้ก็เหมือนเล่นหุ้นนะครับต้องทำใจไว้เผื่อใจไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัวของเรานะครับ คลิปนี้ก็ขอบารมีของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนนะครับ จงปกปักรักษาและดลบันดาลให้กับเพื่อนๆนะครับมีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณสุขภละลาภยศสุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆก็ขอให้มาลายสิ้นไปนะครับขอให้มีความสว่างทั้งทางโลกทั้งทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเถิดครับผมสาธุครับผม